มีอากาศอย่างนั้นพอดีเจ็บการขอจองไ้หลังแล้วก็พวกแขนแล้วก็จองลุงขาแล้วนะจองลุงขาพ่อแมนโอ้ครับรถอาไรแมนเจ็บการคอเจ็บเอวจองลุงขาโอเคเอเสียงสาวไปเนาะปวดป่ะปวดบปวดอันหนึ่งบ่ะทางนี้เลยปวดป่ะนี่แมนอ่า ขึ้นได้เนาะอืมอืมจบข,ขึ้นได้ทางนี้ดิโอ้ขัดบ่โอ้ขัดเนาะทางนี้ขัดเนาะเราต้องกึ่งเนาะ เนาะไหขึ้นมาเออบวกปวดคือเมื่อกี้แล้วมานี่เนี่ยใ้ขึ้นเออเอาพุงนูบามาเนี่ยยังงูเมื่อกี้ขึ้นมาได้ฮะไห้ขึ้นมาเออไอขึ้นลดมา

うん。 มันเจ๊กเขามันเจ๊กเป็นอะไรหลังจากจัดก,กระดูกเรียบร้อยแล้ว <c oughs> ใครเนี่ยแล้วส่วนคอนี่ก็สามารถก้มเลยเ <c oughs> นี่ยหรอปกติก้มบ่ได้ <c oughs> <c oughs> อตอนปกนติก้มบ่าอยากได้เนาะละเอวเป็นยังไงตัวบอล ตัวพรอมองกระดูกอันออันน right? ี้ใครขึ้นละนี่เดี๋ยวไระบบอันนะเสรษสศาสตร์ก็ง่ายยังลองเบืองกันนาะกินยาสีเพื่องาะโอเคโอเคตัขอบใจขอบใจ